บุญส่วนบุญบาปส่วนบาปนะ ทุกๆครั้งที่เราทำกรรม อย่างเช่นผู้ถามบอกว่าไปฆ่าคนมาเนี่ย บาปเกิดขึ้นทันทีที่ฆ่านะ และยิ่งไปฆ่าคนเนี่ยโอ้บาปหนักกว่าฆ่าสัตว์เดรัจฉานอีกนะ เพราะว่ากว่าจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ร่างกายนี้เนี่ยเอื้อต่อการสร้างบุญกุศลมากๆ และเรายิ่งไปฆ่าคนมีศีลมีธรรม หรือไปทำร้ายเบียดเบียนคนที่เขาสร้างประโยชน์ไว้กับสังคมมากๆเนี่ยบาปเต็มๆเลยนะ โดนทั้งกฎหมายและกฎแห่งกรรมเนี่ยแม้จะหนีไปบวช แต่ถ้าไม่ได้ตั้งใจบวชจริงๆเนี่ยคิดแค่ว่าบวชไปเพื่อแก้กรรม รอวันสึกอย่างนี้นี่นะ ไม่ได้ช่วยอะไร แต่ถ้าตั้งใจจริงๆสำนึกผิดจริงๆเนี่ย บุญจากการบวชในครั้งนั้นก็พอจะไปชะลอการส่งผลของกรรมได้บ้าง จากหนักเป็นเบางี้นะ แต่ว่ากรรมจากการฆ่าคนเนี่ยมันก็หนักจริงๆนะ ยังไงก็ต้องได้รับผลไม่วันใดก็วันหนึ่ง